นั่นก็คือในส่วนของการเตรียมการรับกับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปพูดคุยถามกับพ่อค้าแม่ขายกันบ้างนะครับว่ารู้สึกยังไงที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบนี้นะครับเขาก็พูดกันเลยนะครับว่าอย่างเช่นภาคเอกชนนะอุตสาหกรรมนะครับรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยดีใจเลยนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะเข้ามานะครับเพราะจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสามารถซื้อขายของได้มากขึ้นด้วยนะครับพื้นที่แรกที่เราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับก็คือที่กาดเมืองใหม่นะครับซึ่งเป็นแหล่งขายผลไม้แหล่งใหญ่ของเชียงใหม่เลยนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับหลังจากเงียบเหงามากว่าสองปีเนื่องจากโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า แต่หลังจากประเทศไทยมีการผ่อนคลายมาตรการก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบผลไม้ไทยก็มักจะมาเลือกซื้อผลไม้ที่กาดเมืองใหม่เป็นประจำเพราะว่าชาวจีนเนี่ยเขาจะชอบมาซื้อผลไม้โดยเฉพาะผลไม้หลักๆนะอย่างเช่นทุเรียนมะพร้าวสับปะรดเนี่ยช่วงนี้ก็เลยกลับมาขายดีอีกครั้งหนึ่งครับ
เนี่ยค่ะอย่างมะพร้าวที่เห็นอยู่นี่นะคะพ่อค้าเขาบอกว่ามะพร้าวที่นำมาเนี่ยรับมาจากจังหวัดราชบุรี
อืม
และตอนนี้ราคาก็เริ่มสูงขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าทางจีนเปิดประเทศให้นักเดินทางให้คนในประเทศเขาสามารถออกมาได้ความต้องการในตลาดก็เพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ไม่กังวลเพราะว่าทางร้านก็ขายดีขึ้นไปด้วยนะคะส่วนถ้าอยากจะมาซื้อทุเรียนรออีกแป๊บหนึ่งค่ะทุเรียนเดี๋ยวจะมาแล้วของภาคตะวันออกนะคะรอรออีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าว กำลังมาแล้วเนาะ อ่า
พวกทุเรียนเนาะมะพร้าวอะไรพวกนี้เขาจะกินเยอะ สับปะรดอย่างเงี้ยที่เขาเขาชอบนะคะแต่เขาจะซื้อแบบปริมาณน้อยแต่ว่าเขา จ่ายทุกคนไง อืม จ่ายทุกคนซื้อกินทุกคนเนี่ยคนละเล็กละน้อยละเล็กมันก็ดีอ่ะมันทำให้แบบคึกคืนมากกว่าเดิมอ่ะจากที่มันเงียบมาก
จะมีทัวร์ของเขาเป็นรถตุ๊กๆอะไรอย่างงี้มาจอดเรียงแถวตรงนี้แล้วเขาก็ลงหาซื้อของเขาอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ ก็คือมีตุ๊กๆพามาเนาะเหมือนคล้ายๆทัวร์
ใช่ครับ
ค่ะ อย่างลูกค้าชาวจีนอย่างนี้มาเยอะไหมคะ
ใช่ครับส่วนมากคนที่ซื้อก็จะเป็นคนจีนเนี่ยครับฝรั่งเขาก็จะเอาแค่น้ำเลยถ้าคนจีนเขาก็จะมาเหมาเป็นคว้านไปเป็นสิบเป็นยี่สิบอะไรอย่างงี้ครับผม
อืม อ๋อ แล้วอย่างนี้ประเทศจีนเปิดประเทศแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ดีใจอยู่ครับน่าจะ เขา ยังไงดีอะน่าจะขายดีขึ้นอยู่ครับผม
ดิฉันชอบแม่ค้าคนนั้นน่ะ
อ่า
ทุเรียนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็อยากขายเลยอ่ะเดี๋ยวรออีกหน่อยนะหน้าร้อนนะ
อืม ทุเรียนกำลังมา
มังคุดอย่างเงี้ยทุเรียนอย่างเงี้ยของภาคตะวันออกมากันได้เต็มที่
โอ้ อ่านะครับ
จัดเต็มไปเลยสำหรับปีนี้ผลไม้มีแม่มีมาก
ราคาขยับนิดหนึ่งแน่นอนนะตามความต้องการแต่ว่าก็ไม่น่าจะมากเกินไปนะ
เออ ดิฉันก็ดีใจด้วย
ครับเป็นกลุ่มเกษตรกรด้วยนะอ่านะครับเอาลงใต้กันไปบ้างที่นครศรีธรรมราชนะครับผู้ประกอบการนำเที่ยวในนครศรีธรรมราชเห็นด้วยนะครับกับการที่รัฐบาลมีมาตรการรับนักท่องเที่ยวจากจีนเหมือนกับประเทศอื่นๆและภาคเอกชนเองก็พร้อมให้การสนับสนุนในการปฏิบัติกับทุกชาติอย่างเท่าเทียมกัน เรื่องนี้นะครับทางคุณนฤทธิ์น้อยทับทิมเป็นมัคคุเทศก์นะครับเขาก็บอกว่าเห็นด้วยที่ไทยมีการยกเลิกการตรวจสอบเอกสารการฉีดวัคซีนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการเดินทางเข้าประเทศ เนื่องจากปัจจุบันนะทั้งคนไทยคนจีนมีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว รวมไปถึงการซื้อประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการรักษาโควิด สิบเก้า หากกำหนดให้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กลับประเทศก็จะไม่เป็นภาระในการดูแลเรื่องสุขภาพนะครับกับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ